สวัสดีค่ะ พบกับปามี่ไลฟ์ชาแนลนะคะ วันนี้มี่จะพาเพื่อนๆมาชมดอกไม้ในสวนนะคะว่าช่วงซัมเมอร์นี้มีดอกไม้อะไรที่เบ่งบานบ้างนะคะ เดี๋ยวตามมี่ไปดูเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นดอกกุหลาบนะคะเพื่อนๆ บานดอกใหญ่เลย 4 ดอกแล้วนะคะ แต่อันนี้ร่วงไปแล้วนะคะ ก็ต้นใหญ่อย่างนี้นะคะ กุหลาบที่ต้นใหญ่แบบนี้ มีทั้งหมดแค่ต้นเดียวนะคะ เสียดายมากเลยนะคะ เดี๋ยวมี่ว่ากับแฟนจะหามาปลูกเพิ่มอีกสักต้นหนึ่งนะคะ เพื่ออยากจะให้เขาเลื้อย ติดผนังกำแพงตรงนี้หมดเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นผนังไม้ อันนี้มี่เพิ่งทำหลักให้เขาเกาะยึดเหนี่ยวนะคะ เพราะว่าเขาจะหนักช่วงดอกเขาจะหนักเกินไป กลัวเขาจะหักก็เลยทำ ไม้ค้ำไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ ค่ะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะ มี่ฝากขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ที่ยังเป็นกำลังใจให้กันตลอดนะคะ ทั้งทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ มี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณในน้ำใจที่เพื่อนๆมีให้กับช่องปามี่ไลฟ์นะคะ เสียงเครื่องบินนะคะเพื่อนๆ มี่ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ บางทีอาจจะพูดไม่ค่อยได้ยินนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้เป็นดอกสีชมพูนะคะ แต่มี่ไม่ทราบว่ามันชื่อดอกอะไรนะคะ เมื่อก่อนที่มี่ทำคลิปเขายังไม่ออกดอกเต็มต้นขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้คือออกดอกเต็มต้นสวยงามมากเลยค่ะ อันนู้นก็มีนกด้วยนะคะ ปกตินกจะชอบมาอยู่ที่สวนนะคะ จะเป็นนกพิราบแล้วก็จะเป็นนกตัวเล็กๆอะค่ะ นี่ก็ให้อาหารนกอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็ เนี่ยค่ะ ดอกอันนี้นะคะ สีชมพูสวย มีทั้งหมด2ต้นนะคะ ตรงนู้นก็บานแล้วเช่นกันนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะก็ไม่ค่อยสวย น่าจะเป็นต้นประดับนะคะ เพื่อนๆคงไม่ใช่เป็นต้นแบบว่าดอกไม้อะไร เพราะว่าดอกเขาไม่มีกลิ่น แล้วก็ดอกเขาจะเป็นเล็กๆแบบนี้ค่ะ แต่ต้นเขาสวยนะคะ ต้นสีแบบออกน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ นี่ไม่ทราบว่าชื่อแต่ละต้นนี้คือชื่อดอกไม้อะไรนะคะ เพราะว่าเป็นดอกไม้เมืองหนาวมี่ก็ไม่ค่อยสันทัดนะคะว่า ชื่อเขาเป็นชื่อว่าอะไรนะคะ นี่ก็สวยเลยค่ะ ขึ้นเต็มต้นหมดเลยนะคะ มี2ต้นนะคะที่สวน ส่วนทางนี้นะคะ อันนี้คือ ลาเวนเดอร์ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเขาออกดอกนะคะ ตอนนี้เขายังอยู่ในช่อนะคะ เขายังตูมอยู่นะคะ ถ้าเขาเบ่งบานจะดอกสีม่วง แล้วก็แถวนี้ก็จะมี ผึ้งน้อยนะคะ ผึ้งมาตอม ดอกลาเวนเดอร์เต็มไปหมดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าลาเวนเดอร์บาน เพราะว่ากลิ่นเขาจะหอมมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ แบล็คเบอร์รี่นะคะ นี่เขากำลังออกผล เห็นไหมคะ มี่นึกว่าเขาจะไม่รอดซะแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวคือเขาจะไม่มีใบเลยนะคะ จะมีแต่กิ่ง อันนี้ก็คือมีอยู่ต้นเดียวค่ะเพื่อนๆ ก็พอได้กิน <laughs> พอได้เก็บกินนะคะ เหมือนหมากเล็บแมวบ้านเรานะคะ เช้าๆนะคะ เพื่อนๆได้ออกมาเชยชมสวนก็ทำให้ จิตใจสดชื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มวันใหม่ ออกมาจิบกาแฟนะคะ แล้วก็เดินชมสวนก็เป็นอะไรที่มีความสุขนะคะเพื่อนๆ เนี่ยแหละค่ะ ความสุขนะคะ บางทีก็หาได้จากรอบตัวของเรานะคะ บางทีเราไม่ต้องไปสรรหาความสุขอะไรที่ว่ามันมากมายนะคะ อยู่กับธรรมชาตินี้ก็คือก็มีความสุขได้เช่นกันนะคะ มี่จะชอบออกมาชมสวนแล้วก็เดินธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ บางทีเรา มองธรรมชาตินะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมีเครื่องหมาย question mark ไม่มีต้องมีคำถามแล้วก็คำตอบ มันก็ทำให้ ชีวิตมันดูเรียบง่ายค่ะ เรียบง่ายแล้วก็มีความสุขนะคะเพื่อนๆ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับช่องปามี่ไลฟ์นะคะ เดี๋ยวมี่จะไปหาทุกคนนะคะ ทยอยไปนะคะ อย่าเพิ่งน้อยใจนะคะ อย่าเพิ่งทอดทิ้งช่องปามี่ไลฟ์นะคะ เดี๋ยวมี่จะไปหาทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ ปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆนะคะ แล้วก็ขอให้ครอบครัวมีความสุขค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ